Tuniez แปดสิบสาม นะคะ วันนี้กับ Grunge Look นะคะ เป็นลุคที่แบบว่าดูเปรี้ยวเฉียวนิดนึงนะคะ มาดูกันเลยค่ะ สำหรับขั้นตอนแรกนะคะ ตูจะใช้เป็น Dior Nude Air นะคะ ก็ ใช้เป็นแปรงลงรองพื้นนะคะ เกลี่ยให้ทั่วใบหน้า แล้วก็ดูจนกว่าที่หน้าจะรู้สึกว่าโอเคเนียนขึ้นแล้วนะคะ สำหรับขั้นตอนของคิ้วนะคะ ตูก็จะเขียนให้โก่งโค้งเล็กน้อยนะคะ แล้วก็จะบางๆ เพราะว่าลุคของ Grunge นะคะ เป็นลุคที่เป็นสาวอเมริกันสาวแบบ ฝรั่งนิดนึง เพราะฉะนั้นน่าจะต้องดูเฉี่ยวคมนะคะ ก็เน้นคิ้วที่บาง สร้างกรอบคิ้วให้ได้ก่อนนะคะ แล้วค่อย blend ให้เกิดเป็นสีด้านในกรอบนะคะ แบบนี้ ค่อยๆปัดขึ้นนะคะ โดยใช้แปรงเป็นหัวตัดนะคะ ปัดแล้วก็ เช็คให้เข้ากันทั้งสองข้างนะคะ ใครนะคะที่ไม่ชอบกันคิ้วเหมือนตูนะคะ ก็ใช้เป็นอายแชโดว์สีอ่อนนะคะ ปัดนะคะ เพื่อเป็นการแบบเก็บรูปคิ้ว สำหรับ Grunge Look ในครั้งนี้นะคะ ตูเลือกใช้เป็นสีอมม่วงนะคะ ก็ใช้เป็นสีม่วงอ่อนก่อนนะคะ มันก็ไม่อ่อนมากนะ ก็เป็นม่วงแบบม่วงปกตินะคะ ทาแล้วก็เก็บขอบให้เรียบร้อยนะคะ ปัดเข้าปัดออกเพื่อเป็นการเก็บขอบของอายแชโดว์นะคะ จากนั้นนะคะก็ใช้สีเดิมนะคะ ตรงช่วงบริเวณใต้ตาด้วย คือทาปาดลงมาเลยแบบนี้ค่ะ แล้วก็ใช้สีม่วงอีกนิดนึงนะคะ เป็นอ่อนกว่าอีกนิดนึงนะคะ เป็นการ blend นะคะ แล้วก็เป็นการสร้าง shading ด้วย จากนั้นก็นะคะ เขียนอายไลเนอร์เลย ใช้ liner แบบที่เป็นเนื้อเจลนะคะ แบบพู่กัน ปาดบางที่สุดที่จะบางได้นะคะ แล้วก็ตรงช่วงบริเวณหางตาก็ลากยาวลงมานิดนึงค่ะ แบบนี้ จากนั้นนะคะ ช่วงหางตาล่างนะคะ ลากจากด้านนอกนะคะ เข้าสู่ด้านในนะคะ ก็คือทำให้มันเป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ แล้วเราค่อยๆเก็บงานของเรานะคะ ตวัดขึ้นเล็กน้อยเท่านั้นนะคะ ก็จะได้ตาเฉี่ยวคมแล้ว ปัดมาสคาร่านะคะ เนื่องจากตูนต่อขนตามาก็จะปัดบนนิดนึงนะคะ แต่ว่าจะเน้นขนตาล่างให้แบบแน่นๆนะคะ อีกเทคนิคที่ตูนอยากจะแนะนำกันนะคะ คือการปัดขนคิ้วด้วยมาสคาร่านะคะ แบบนี้ ดูเนียนแล้วก็ grooming มากๆนะคะ สำหรับสาวคนไหนที่อยากมีดั้งชัดๆนะคะ ก็ใช้เป็น shading นะคะ เป็นโทนสีน้ำตาล ก็ลงไปเลยตรงช่วงข้างจมูกนะคะ ลงเข้มไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเราจะ blend นี่ค่ะด้วยแป้งอีกทีหนึ่ง แล้วก็ปัดแก้มนะคะ ด้วยสีชมพูตุ่นๆนะคะ ว่าลุค grunge เนี่ยจะต้องดูแบบแซ่บแล้วก็ดูดุนิดหนึ่งนะคะ ปัดเบาๆตรงช่วง เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร โหนกแก้มนะคะ แล้วก็ใช้ bronzer นิดนึงนะคะ ทำ shading คราวนี้ก็มาติดขนตาปลอมนะคะ วิธีติดขนตาปลอมของตูนก็จะติดตรงเน้นตรงช่วงหางตานะคะ จะเว้นบริเวณหัวตานิดนึง เพราะตูนเป็นคนตาโค้ง เพราะฉะนั้นเวลาติดหัวตามันจะกระเดิดขึ้น ก็ค่อยๆแปะเลยค่ะ
Weak with desire.
ก็ได้ขนตาฟูๆแล้วนะคะ ดึงๆ ติดครบสองข้างแล้วแบบนี้ค่ะ สำหรับสีลิปนะคะ ตูนเลือกเป็นสีชมพู แต่ว่าเป็นชมพูแบบนัวๆตุ่นๆอีกนะคะ ก็เลือกเป็นลิป Smitten นะคะ ของ แอล เอ Splash นะคะ ปาดเลย ทีนี้ตูนจะเลือกปาดให้ใหญ่กว่ารูปปากปกติของตูน เพราะว่า อ่า ให้มันดูแบบว่าเป็นความที่แบบดูเป็นฝรั่งนิดนึง ดูอินเตอร์นะคะ ก็ปากใหญ่นิดนึงเนาะ อ่า ประมาณนี้ค่ะ สำหรับ เอ่อ ลิปนะคะ อันนี้เป็นรุ่นของ Harry Potter นะคะ ก็ตูเลือกสี Nimadora ก็เก็บขอบปากให้ดูเนียนนิดนึงนะคะ ทาออกมาเพิ่มจาก เอ่อ ขอบปากเดิมเล็กน้อยค่ะ แบบนี้ ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ สำหรับลุค grunge ของตูนนะคะ So if you like my video, please subscribe my YouTube channel and I will make more video for you guys to enjoy. Love you guys. Bye.